สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอผมแล้วไปทำตามกันได้เลยนะอย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า smmdola.com นะครับ พิมพ์ตามผมไปเลยนะครับ แบบนี้แล้วกด Enter ได้เลยนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกเลยแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตรงนี้เลย ชื่อผู้ใช้ครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วน แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานนะ พอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่ก่อน หมวดหมู่ตอนนี้นะครับจะเป็น Facebook กับ TikTok แล้วก็ Instagram นะครับ จะเป็นหมวดหมู่หลักๆอยู่นะครับ อันนี้ ให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนดูกันได้นะครับ ถูกใจหัวข้อไหนก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ส่วนผมก็จะมาตรงที่หัวข้อ Facebook นะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับแต่ของอันอื่นก็มีครบทุกอย่างนะครับ จะเป็นไลค์โพสต์แชร์โพสต์เพิ่มคนดูนะครับ เพิ่มไลค์อีโมจินะครับ ไลค์ธรรมดา ไลค์แบบคนไทยนะครับ ก็มีต่างๆเลย เพิ่มผู้ติดตามก็มี ผมก็เลือกหัวข้อนี้นะ ไปดูตรงบริการ บริการก็จะเป็นนาทีต่างๆนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกนาทีได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ ผมก็15 นาทีนะครับ ให้ทุกคนดู พอเลือกแล้วนะครับคำอธิบายนะครับ กับคำว่าโน้ตตัวนี้ให้ทุกคนทำการอ่านเลยนะครับพออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์สตรีมสดนั่นเองกรอบเดี๋ยวผมจะ copy ไประวางได้เลยนะครับ และจำนวนนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเอากี่คนดู แต่ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 10 คนดูนั่นเองนะครับ ผมก็ปั๊มไป 20 พอนะครับ พอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ก็ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดคนดูสตรีมสดเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเอง ยอดคนดูสตรีมสดตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ทำอะไรก็จะเป็นแบบให้คนดูเยอะๆนะครับ แล้วก็จะดันขึ้นฟีดนะครับ หน้า Facebook ของแต่ละคนเลยนะไลฟ์สดเราก็จะเด้งขึ้นไปหาเขานั่นเอง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูเว็บไซต์นะประวัติการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ ด้านหน้า แล้วก็สถานะกำลังดำเนินการ คงเหลือ 20 นี่คือจำนวนที่เราเลือกไปนะครับ แล้วมีบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์บอกเราด้วยนะครับ ตรงนี้ หัวข้อต่อไปดีกว่านะครับ เป็นการเติมเงินนะ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลย จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet Crypto และ Perfect Money นั่นเอง ใครทุกคนนะครับทำการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดู ยอดเงินตรงนี้นะครับ ให้ทำการกรอกครับ และกดคำว่าจ่ายตรงนี้ได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้พอสแกนแล้วนะครับ เงินก็จะเด้งขึ้นด้านขวามือนะ นี่ตรงนี้ผมเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ก็รอไม่นานนะครับ เดี๋ยวระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ก็ให้ทุกคนทำการรอก่อน หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนนะครับทำการเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ ว่าถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวได้นะครับด้านซ้ายมือ และกดคำว่าดูด้านขวานะครับ ก็ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อนะครับ แต่ถ้าออเดอร์คนไหนนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรเนาะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้มาคำว่าตั๋ว ตั๋วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขียนหัวเรื่องข้อความนะครับ แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะจัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเอง หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะถ้าเพื่อนครับฝากยอดผ่านลิงก์เราเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 3% นั่นเองเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้วนะในหัวข้อผมขออนุญาตไปดูคนดู stream สดก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้วก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนยอดแรกเนาะก็ประมาณ30 คนเนาะประมาณนี้ผมก็เติมไป 20 นะครับ ก็ขึ้นเป็นเกือบ 60 เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าคนดูไลฟ์สดนะครับ ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ smmdola.com นะครับ พิมพ์แบบนี้ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ